ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย สวัสดีครับท่านผู้ร่วมเดินทางทุกท่านครับ วันนี้นะเราก็มาที่ วัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาก็คือวัดเวฬุวันนะ ทุกท่านที่สนใจ ศึกษาในคำสอนของพระพุทธเจ้าก็จะได้ยินเรื่องราวของวัดนี้อยู่เรื่อยๆทีเดียวนะก็เป็นวัดที่สำคัญ พระพุทธเจ้าก็มาจำพรรษาอยู่พรรษาที่2 3 4อยู่ที่นี่นะ แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญมากมายที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้นะก็ค่อยๆศึกษากันไป นะเนื่องจากเรื่องราวต่างๆบางทีก็มีเยอะ มาใหม่ๆบางทีจำไม่ไหวนะอย่างนี้นะถ้าเป็นพระสูตรหรือว่าเป็นเรื่องที่เมืองไทยเราคุ้นเคยเอามาเป็นหลักสูตรแบบเรียนอย่างเช่นสิงคาลกะสูตรอย่างนี้นะ ทิศทั้ง6เนี่ยเคยได้ยินไหม นะก็เกิดที่นี่เช่นกันนะ อันนี้ก็ พวกเราเรียนเรื่อยๆเลยตั้งแต่เด็กมาเลยเนี่ยทิศทั้ง6นะหน้าที่ ต่อทิศนั้นทิศนี้ทำยังไงนะอันนี้สิงคาลกะสูตรเนี่ยก็แสดงที่นี่เช่นกันนะรวมทั้งสูตรอื่นๆอีก เยอะแยะมากมายนะมีคนที่เกี่ยวข้องแถวๆนี้ มากเหลือเกินนะตั้งแต่มีท่านอัครสาวกคือ ท่านพระสารีบุตรท่านพระมหาโมคคัลลานะอย่างที่ได้ฟังไปแล้วนะ มีแม้แต่ท่านพระมหากัสสปะที่ ท่านออกบวชอุทิศพระพุทธเจ้าก็มาเจอพระพุทธเจ้าแถวๆนี้แหละ นะเรียกว่าพระหุปุตตะเจดีย์นะอยู่แถวๆระหว่างเมืองเรานี่แหละแถวๆนี้เนี่ยนะแต่ทีนี้พวกเรามาแรกๆนี่ระยะเวลาน้อยบางทีอาจจะไม่ได้ไปดูทุกที่ ถึงจะดูทุกที่ก็หน้ามืดเหมือนกันมันเยอะนะบางทีหลายเรื่องเหลือเกินนะอันนี้ก็ ค่อยๆเรียนรู้กันศึกษากันนะครับ แต่วันนี้เรามาสถานที่วัดเวฬุวันส่วนใหญ่เราก็จะจำได้เรื่องพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญ ในพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งๆนี้ก็จะมีเหตุการณ์ จาตุรงคสันนิบาตนี่เป็นเรื่องสำคัญพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยจะมีเหตุการณ์อันนี้ บางองค์ก็3ครั้งบ้างบางองค์ก็2ครั้งพระพุทธเจ้าของเรา1ครั้งนะก็เรียกว่าเป็น เหตุการณ์สำคัญที่เราเรียกว่าวันมาฆบูชานั่นแหละนะ แต่จริงๆแล้วโอวาทปาติโมกข์นี้พระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงแค่ในวันมาฆบูชานะ แสดงในช่วง ต้นโพธิกาลเนี่ยนะก็คือช่วง20พรรษาแรกเนี่ยแสดงทุกวันพระใหญ่เลยแสดงว่าถ้าใครถามว่าเอ๊ะข้อธรรมะอะไรพระพุทธเจ้าแสดงเยอะนะถ้าพูดโอวาทปาติโมกข์นี่ก็เรียกว่ามีส่วนถูกแทบจะ 100% เลยเพราะว่าแสดงทุกวัน 15 ค่ำหรือ14 ค่ำวันพระใหญ่เนี่ยนะที่พระ ลงอุโบสถกันที่เราเห็นทุกวันนี้ที่พอวันพระใหญ่เนี่ยพระก็ลงอุโบสถกันนะ แต่เดิมเนี่ยในช่วงปฐมโพธิกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าจะลงอุโบสถด้วยพระองค์เอง นะไปอยู่ที่ไหน วัดไหนพระองค์ก็จะนำแล้วก็ข้อธรรมที่แสดงในที่นั้นก็คือ โอวาทปาติโมกข์นะแต่ตอนหลังมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะมียังไงบ้างก็อ่านในตำราจะมีบอกว่าต่อมามีภิกษุไม่บริสุทธิ์เข้าไปในพวกด้วย พระพุทธเจ้าก็เลยเลิกแสดงโอวาทปาติโมกข์ให้ภิกษุสงฆ์นั้นสวด ระลึกถึงหรือว่าสวดทบทวนอาณาปาติโมกข์แทนปาติโมกข์นี้จะมี2อัน2แบบ อันที่หนึ่งเขาเรียกว่าอาณาปาติโมกข์ก็คือ ข้อบัญญัติที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เพราะว่าพอสักพรรษาสัก20เนี่ยก็เริ่มมีพระบัญญัติเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วต้องเอามาทบทวนเพราะว่าไม่งั้นแล้วพระจำกันไม่ได้นะอย่างนี้ต้องเอามาสวดทบทวนกันจะได้เข้าใจตรงกันว่าตอนนี้มีกี่สิกขาบทแล้วเพราะสิกขาบทเริ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆเติมเข้ามาเรื่อยๆเยอะขึ้นมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้เราบอกว่า227นั่นแหละนะแต่กว่าจะครบนี่ก็เรียกว่าโอ้โหนานมากนะ ฉะนั้นตั้งแต่พรรษาที่ประมาณ20เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นให้พระภิกษุเนี่ยได้ร่วมกันสวดอาณาปาติโมกข์ก็คือทบทวนศีลของตัวเองความเป็นพระนี่อยู่ได้ด้วยศีลอย่างนี้สิกขาบทของพระ ส่วนโอวาทปาติโมกข์ก็หยุดไป ฉะนั้นโอวาทปาติโมกข์นี้ก็เลยเรียกว่า แสดงบ่อยมากนะทุกท่านควรจะทบทวนอยู่บ่อยๆเพราะเป็นธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าแสดงหลักการของพระศาสนาแสดงเรียกว่าอุดมคติหรืออุดมการณ์สูงสุดของทางพุทธศาสนาหลักการของการปฏิบัติและก็วิธีการไว้อย่างชัดเจน แล้วผู้ที่ทำตามนี้ได้ครบถ้วนก็คือพระอรหันต์ฉะนั้นยุคต้นจริงๆเนี่ยจะมีแต่พระอรหันต์เป็นผู้ฟังเรื่องนี้แต่ต่อมาก็ลดลงมาเรื่อยๆเพื่อที่จะ ให้พระอื่นๆได้ฟังนะอย่างนี้แต่ตอนที่ทำ จาตุรงคสันนิบาตนี่นะก็แสดงกับพระอรหันต์ล้วนๆเลยนะเราก็จะได้รู้จัก ลักษณะหรือว่าข้อปฏิบัติ ในทางพุทธศาสนาว่าเป็นยังไงบ้างก็ดูตามโอวาทปาติโมกข์ก่อนที่เราจะสวดกันผมจะอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆนะ ถ้าสนใจรายละเอียดก็ค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมอันนี้เรามีเวลาน้อยก็เอาเท่าที่ พอสมควรแก่เวลา อยู่หน้าที่48นะท่านใดจำไม่ได้นะครับ ก็ กล่าวถึง โอวาทปาติโมกขคาถาเนี่ยจะมีอยู่3คาถาครึ่งด้วยกัน มีชุดแรกก็กล่าวถึงหลักการในทางพุทธศาสนาที่เป็นหลักของการปฏิบัตินะ ซึ่งแน่นอนจะปฏิบัติได้ก็ต้องเป็นพระอริยเจ้าสูงสุดคือพระอรหันต์ว่าง่ายๆก็คือผู้ทำได้สมบูรณ์เต็ม 100% ในที่นี้คือพระอรหันต์นะครับนะผู้ที่จะเข้าใจ ชัดเจนก็คือคนที่เห็นอริยสัจอะไรประมาณนี้นะฉะนั้นเบื้องต้นเราต้องรู้กรอบอริยสัจให้ดีทุกข์ควรกำหนดรู้สมุทัยควรละนิโรธะควรทำให้แจ้งมรรคควรทำให้เกิดอันนี้ต้องชัดอยู่แล้วนะ ทีนี้ก็มาดูในโอวาทปาติโมกข์นี้ก็จะมี3คาถาครึ่ง3คาถากึ่งนะครับคาถาที่1นี้ก็จะกล่าวถึงหลักของการปฏิบัติ นะเป็นไปตามลำดับดังนี้ก็คือสัพพปาปัสสะอกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานสาสนัง ทำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นะก็ หลักของการปฏิบัติจะต้องเริ่มต้นที่การไม่ทำบาปทั้งปวงให้ได้ซะก่อนจึงจะชื่อว่าสมบูรณ์ ซึ่งผู้ที่ ทำบาปไม่เป็นนะไม่มีเวรห้าทำทุจริตไม่ได้ก็คือพระโสดาบัน อันนี้ก็ จะเป็นลักษณะทำนองนี้นะครับนะก็เมื่อไม่ทำบาปก็จะสามารถทำกุศลให้เต็มสมบูรณ์ได้ สมาธิวิปัสสนาอริยมรรคก็จะเพิ่มพูนเต็มสมบูรณ์ได้เบื้องต้นต้อง ฝึกโดยการที่ไม่ทำบาปทั้งปวงก่อนการจะไม่ทำบาปทั้งปวงได้ต้องมีโสดาปัตติมรรคนะคืออย่างที่ผมได้พูดคำภาษาบาลีถ้าเป็นท่านที่ฟังตอนนั้นท่านก็ไม่งงนะถ้าเป็นพวกเราไม่ทำบาปทั้งปวงก็คือต้องไม่ทำบาปไปเลยแต่ว่าคนในยุคนั้นท่านไม่ได้เข้าใจแบบนี้และท่านผู้ฟังก็คือเป็นพระอรหันต์ท่านก็ต้องเข้าใจอยู่แล้ว นะฉะนั้นการจะเข้าใจธรรมะข้อใดๆเนี่ยเราต้องรู้กรอบให้ดีนะธรรมะที่ไม่ต้องตีความอะไรมากมายรู้ตรงๆไปเลยก็คือเรื่องอริยสัจสี่อันนี้ไม่ต้องตีความนะเป็นธรรมะที่จำเป็นแล้วก็เพียงพอสำหรับพวกสาวกถ้าเห็นเรื่องนี้จะ เข้าใจเรื่องอื่นไปด้วยถ้าไม่เห็นเรื่องนี้บางทีไปฟังเรื่องอื่นจะงงๆบ้างนิดหน่อย ต้องอาศัย คนอื่นอธิบายตามสมควรนะครับอันนี้ก็ไม่ทำบาปทั้งปวงนะพวกเราก็ให้ดำเนินตามนี้แหละถึงเรายังไม่เป็นพระอริยะเราก็เดินตามนี้ก็คือเริ่มต้นต้องไม่ทำบาปพยายามอย่าไปทำบาปโดยเฉพาะทุจริต10ประการเนี่ยอย่าไปทำ อย่าไปมีเวรห้าอย่างนี้นะก็ค่อยๆทำไปจนกระทั่ง ทำได้เต็ม 100% ก็พระโสดาบันไม่มีเวรทั้ง5ไม่มีทุจริตหรือว่าไม่มี ราคะโทสะโมหะประเภทที่นำไปตกอบายอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆก็จะทำให้กุศลเต็มบริบูรณ์ได้ก็คือสมาธิวิปัสสนาแล้วก็อริยมรรคนี่คือกุศลที่ต้องทำให้สมบูรณ์ สมาธิผู้ที่ทำเต็มสมบูรณ์ก็คือพระอนาคามีปัญญาเต็มสมบูรณ์คือพระอรหันต์อย่างนี้นะมรรคก็เป็นชั้นเป็นชั้นไปนะ โสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคอันนี้คือกุศลทำกุศลเหล่านี้ให้ถึงพร้อมแล้วก็ชำระจิตของตนให้ขาวรอบให้สะอาดให้หมดจดจากกิเลสให้กิเลสไม่เกิดไม่มีในจิตตสันดานนั้นๆอีก ตอนนี้พวกเราไม่ค่อยเกิดกิเลสหรอกเพราะจิตยังมีกุศลอยู่เยอะแต่บางทีก็แหลมโมโหคนนั้นคนนี้บ้างเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ยังมีกิเลสเรียกว่า จิตตสันดานของเราก็คือจิตที่เกิดดับสืบเนื่องไปเนี่ย จิตนี้ยังไม่มีมรรคเกิดขึ้นกิเลสก็เลยยังเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นวิธีการทำให้ จิตขาวรอบก็คือ ต้องทำมรรคให้เกิดขึ้นกิเลสชนิดนั้นๆก็จะ ไม่เกิดขึ้นอีกเลยตลอดไปนะอันนี้คือหลักการนะหลักการเป็นอย่างนี้นะก็ ที่นิยมแปลกันแบบง่ายๆก่อนก็ ไม่ทำชั่วนะทำความดีแล้วก็ชำระจิตให้สะอาดอะไรประมาณนี้ก็พอได้อยู่แต่ว่าความเข้าใจก็ต้องลึกซึ้งไปเรื่อยๆนะฉะนั้นธรรมะเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใจได้ตั้งแต่ขั้นเบื้องต้นก็ทำได้แต่ทำได้ระดับหนึ่งพอลึกๆไปแล้วก็จะต้อง ไปที่ยอดคือ พระอรหันต์นะให้เราเข้าใจแบบนี้นะครับ ต่อไปก็คาถาที่2ก็จะเป็นอุดมคติทางพุทธศาสนานะหรือว่า ลักษณะที่อุดมสมบูรณ์สูงสุดของทางพุทธศาสนาเนี่ยก็อยู่ในคาถาว่าขันติปรมังตโปติติขาขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวดันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นะหิปปชิโตปรูปคาตีผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสมโนโหติปรังวิเหทยันโตผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย นะก็ อุดมคติทางพุทธเราก็คือถ้าเป็นทางโลกหรือทางสังขารเนี่ย หน้าที่ของชาวพุทธก็คือต้องอดทน ไม่ใช่ให้ชาวโลกหรือคนอื่นมาทำให้ถูกใจเราหน้าที่เราคืออดทนก็คือขัดกิเลสของตัวถ้าอดทนต่อชาวโลกไม่ได้แสดงว่าตัวมีกิเลสเยอะ ก็มีหน้าที่เผากิเลส สภาวะที่ช่วยในการเผากิเลสดีที่สุดก็คือความอดทนซึ่งก็คือความเพียรหรือสัมมาวายามะนั่นแหละนะหลังจากเรามีความรู้แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นธรรมะข้อไหนๆนะถ้ามีความรู้แล้วจะต้องอาศัยความเพียรมาขัดกิเลส ถ้ามีความรู้แล้วไม่ประกอบความเพียรก็ไม่ได้ พระตถาคตเจ้าเป็นเพียงผู้บอกส่วนการทำความเพียรเพื่อเผากิเลสนี้ต้องทำเองพระพุทธเจ้าทำให้ไม่ได้นะ ฉะนั้นสำหรับทางโลกก็คือพวกเราต้องอดทนนั่นเองทาง ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านี่ขันติคือความอดกลั้นอันนี้เริ่มต้นจากอธิวาสนขันตินะก็คือความอดทนในแบบอดกลั้นไว้ฝืนไว้นั่นเองเพราะว่าถ้าพื้นฐานคือคนมีกิเลสถ้าสูงสุดก็คือเป็น ปัญญาที่ลงกันได้กับสิ่งนั้นๆก็ถ้าพูดภาษาเราเหมือนไม่อดทนนะแต่จริงๆก็คือได้ขัดกิเลสจนหมดแล้วคือพระอรหันต์นั่นเองท่านจะอดทนต่อพวกเรานะที่เรานิยมเอามาบอกว่าให้อดโทษกับผมหน่อยอะไรประมาณนี้ก็คือไม่ถือโทษไม่ถือสาหาความอย่างนี้นะอย่างเราไปขอขมาขอให้อดโทษขอให้งดโทษเนี่ยก็มาจากคำนี้ก็คือขอขมา ขอให้ทนต่อผมหน่อยนะผมนิสัยไม่ดีช่วยทนผมนิดนึงอะไรประมาณนี้แต่จริงๆท่านก็ไม่ถือโทษโกรธเราเลยแล้วเขาเรียกว่าอดโทษขออดโทษของดโทษประมาณนี้นะ อย่างนี้นะครับอันนี้พวกเราก็อย่าลืมฝึกกันนะก็เดินตามรอยพระอริยะท่านเป็นอุดมคติ ในทางพุทธศาสนาก็คือ ความอดทน อดกลั้นนี้เป็นเครื่องเผากิเลสนะเราฝึกเพื่อลดละกิเลสไม่ใช่ไปฝึกเพื่อ ที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งอื่นนะเพราะว่าที่พวกเราจะไปกันเนี่ยมันสูงกว่าทั้งโลกเยอะนะเรียกว่าเทียบกันไม่ได้ที่เราจะไปกันก็คือนิพพานเป็นบรมธรรม ผู้รู้ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและก็พระสาวกทั้งหลายท่านว่า นิพพานนี้เป็นธรรมอันยิ่งในเมื่อเรา มุ่งไปที่นิพพานแล้วเรื่องอื่นๆก็กลายเป็นเรื่องเล็กน้อยโดนด่าโดนนินทา มีนั่นมีนี่ก็กลายเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยไป บางท่านก็ยังไม่จิ๊บจ้อยเท่าไหร่แสดงว่าความปรารถนานิพพานยัง น้อยเกินไปถ้าปรารถนานิพพานเยอะนี่เรื่องอื่นๆก็กลายเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยไปเลยนะเมื่อเทียบกับนิพพานแล้ว เรื่องทางโลกนี้กลายเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะว่า ของทางโลกมันจะดีหรือไม่ดียังไงมันก็เกิดดับส่วนของไม่เกิดไม่ดับนี่มีแต่นิพพานมันยอดสุดพระพุทธทั้งหลายท่านว่ากันอย่างนั้นเป็นธรรมที่ยอดที่สุด เมื่อใครถึงนิพพานแล้วก็ จะทำให้กิเลสหมดทุกข์หมดนะครับ และในทางพุทธศาสนานี้ ท่านต้องการให้เราเป็นนักบวชนะบรรพชิตตอนนี้พวกเรายังไม่เป็นบรรพชิตนะแสดงว่ายังไม่ค่อยเข้าหลักเท่าไหร่ <laughs> ฉะนั้นก็ต้องค่อยๆน้อมตามมันไปนะเอาตามสมควรนะแต่ว่าต้องทำแบบนั้นพระพุทธเจ้าท่านบวชตั้งแต่นู่นเลยนะพวกเราท้ายที่สุดก็ต้องเป็นนักบวชนะบางท่านก็บอกว่าเดี๋ยวรอเป็นอรหันต์ก่อนนะค่อยบวชว่ากันนะท้ายที่สุดก็ต้องบวชทุกคนนะท้ายที่สุดส่วนจะชาติไหนก็ไม่รู้เนาะนะบางท่านอาจจะบางชาติบวชมาแล้วเช่นผมเป็นต้นชาตินี้ก็ได้บวชมาแล้วสึกมาด้วย <laughs> เดี๋ยววันหลังเอาใหม่นะแต่ว่าจะไปสุดตอนไหนก็ว่ากันไปแต่ว่าท้ายที่สุดนี่จะเป็นนักบวชทุกคนไปถ้าไม่บวชก็ต้องนิพพานไปนะอันนี้ก็คือ อุดมคติทางพุทธศาสนานี่ต้องเป็นบรรพชิตนะลักษณะของบรรพชิตก็คือผู้ที่ ละความรุนแรงหรือว่าละความขัดเคืองละความพยศในจิตละพิษสงต่างๆในจิตได้หมดเรียบร้อยแล้วเพราะพิษสงในจิตก็คือกิเลสมันจะคอยทิ่มแทงทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่นบรรพชิตก็จะไม่มีสิ่งเหล่านั้นแล้วก็เป็นสมณะที่หนึ่งพระโสดาบันเป็นสมณะที่สองคือพระสกทาคามีเป็นสมณะที่สามคือพระอนาคามีเป็นสมณะที่สี่คือพระอรหันต์สรุปแล้วต้องเป็นนักบวชและเป็นอริยะด้วยนั่นเองนะฉะนั้นท่านไหนยังไม่เป็นแต่ว่าบวชก่อนเลยก็ถือว่า เกือบเข้าข่ายแล้วนะรอแต่เพิ่มเป็นอริยะอะไรประมาณนี้นะถ้าสูงสุดคือเป็นทั้งนักบวชเป็นทั้งพระอรหันต์นะบางท่านจะบอกว่าเดี๋ยวรอเป็นฆราวาสเป็นอรหันต์ก่อนค่อยบวชแต่อย่างที่ผมบอกไปแล้ว ฆราวาสที่เป็นอรหันต์มีน้อยนะ ในสมัยพุทธกาลเขาเลยคิดว่าเอ้ย มันคับแคบฆราวาสบวชก่อนเลยนะอย่างนี้นะเขารู้ดีไงนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น อุดมคติทางพุทธศาสนาอันนี้ก็คือคาถาที่2ส่วนคาถาที่3นี้เป็นวิธีการปฏิบัตินะวิธีการปฏิบัตินะครับการฝึกทางจิต ทาง ปัญญาของเรานี่ซึ่งการจะมีปัญญา รวมอริยมรรคได้นี่ต้องเป็นจิตที่มีสมาธิจิตจะมีสมาธิได้จะต้องมีศีลที่ดีเป็นฐานรองรับนะสรุปก็คือการจะเห็นธรรมได้นี่ต้องมีมรรคปัญญาเกิดขึ้นมีมรรคเกิดมรรคนี้เกิดในจิตที่เป็นเอกคตาเป็นสมาธิฉะนั้นพวกเราต้องมีสมาธิแต่ว่าต้องเป็นสมาธิที่มีองค์มรรคเกิดเข้ามาประกอบข้อปฏิบัติที่จะรองรับพวกสมาธิก็อยู่คาถาสุดท้ายนะอย่างนี้นะครับก็จะมีอนุปวาโดอนุปคาโตการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้าย ไม่พูดร้ายก็คือไม่พูดวจีทุจริตทั้งสี่ ไม่ทำร้ายก็คือไม่ทำกายทุจริต3นั่นเองนะก็คือมีศีลนั่นแหละสรุปแล้วนะสรุปแล้วพวกเราต้องได้จิตเอกคตานะจิตเป็นหนึ่งมีองค์มรรครวมเข้ามานะมันจะได้ไม่เสื่อมนั่นเองนะหลายท่านอาจจะเคยได้สมาธิแล้วก็เสื่อมอันนี้ก็คือเรายังไม่มีองค์มรรคเกิดผสมเข้ามานะก็ฐานของจิตที่มีสมาธิก็จะเป็นศีล ไม่พูดร้ายคือ ไม่พูดวจีทุจริต4ไม่ทำร้ายคือไม่ทำกายทุจริต3ปาติโมกเขจะสังวโรการสำรวมในปาติโมกข์อันนี้ก็คือมีสติไม่หลงไม่ลืมแล้วก็ไม่ประมาทในศีลที่เป็นเบื้องต้นที่เป็นพื้นฐานศีลที่เป็นเบื้องต้นเพื่อความบริสุทธิ์เขาเรียกว่าปาติโมกข์ปาติโมกข์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าเป็นฆราวาสเราก็ศีล5ถ้าเป็นสามเณรก็ศีล10ถ้าเป็นพระก็227เป็นพื้นฐานของความบริสุทธิ์ถ้าใครแค่ตัวนี้ยังไม่ได้มันก็ กักกันเองพูดภาษาเราเนาะเนื่องจากพอศีลไม่ดีก็เดือดร้อนใจ สมาธิก็ไม่เกิดแล้วปัญญาจะมาจากไหนก็เป็นไปไม่ได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อปฏิบัติที่ละเอียดเพิ่มขึ้นนะ ก็คือมัตตัญญุตาจะภัตตสมิงเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคอันนี้เรื่องอาหารการกินนี่ก็เรื่องสำคัญนะพวกเราก็ รับประทานอาหารอยู่เป็นประจำแต่ว่า ก็อาจจะยังไม่ได้มีปัญญาพิจารณาผู้ที่จะบรรลุธรรมหรือว่าจะมีสมาธิต้องมีปัญญารู้จักประมาณใน การบริโภคอาหารรวมทั้งการใช้สอยปัจจัยต่างๆด้วยนะรวมด้วยแต่ว่าเรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าต้องกินอยู่เป็นประจำนะ ปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอันนี้กล่าวถึงสถานที่อันเหมาะสมในการปฏิบัติธรรมก็ต้องหาสถานที่ที่เหมาะสมแล้วก็อธิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งอันนี้ก็คือสมาธินั่นเองที่ต้องการนะอันนี้แต่เป็นสมาธิในแบบสัมมาสมาธิอริยสัมมาสมาธินี่เป็นยอดของสมาธิเป็นอานันตริกะสมาธินะ เอตังพุทธานสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะครับ อันนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะสวดท่องได้บ่อยๆนะแล้วก็ทบทวนรวมทั้ง ปฏิบัติตามเท่าที่เราพอทำได้ซึ่งผู้ที่จะ ทำได้เต็มสมบูรณ์ตามนี้คือพระอรหันต์นะส่วนพวกเราก็ เรียกว่าเดินตามรอยท่านนะให้คุ้นเคยไว้นะผู้ที่จะเริ่มเข้าใจได้ชัดก็คือพระอริยเจ้าเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มเข้าใจว่าโอ้ ไม่ทำบาปทั้งปวงบาปไม่เกิดนี่เวรห้าไม่เกิดนี่มันเป็นยังไงนะอย่างนี้นะก็ ทำกุศลให้เพิ่มพูนถึงพร้อมนะเรียกว่าไม่ตกไปทางเสื่อมเลยมีแต่เจริญขึ้นอย่างเดียวมันเป็นยังไงก็ต้องเป็นพระอริยเจ้านั่นแหละจึงจะเข้าใจ คำสอนในหลักเหล่านี้นะครับแต่พวกเราก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วก็ค่อยๆฝึกกันขึ้นไปนะ เอาละต่อไปนะครับเราจะมาสวดร่วมกันนะสวดร่วมกันแล้วก็ค่อย ไป ประทักษิณนะบูชาพระต่อไปนะทุกท่านตั้งใจที่จะสวดโอวาทปาติโมกข์ ทบทวนคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์แสดง เป็นครั้งแรกในที่นี้นะรวมทั้งแสดงครั้งต่อๆมาใน วันพระใหญ่นะในช่วงต้นพุทธกาลเนี่ยแสดงแต่คาถานี้ นะจริงๆก็คงมีธรรมะข้ออื่นด้วยแหละแต่ว่า คาถานี้จะเป็นคาถาหลักนะเรียกว่าโอวาทปาติโมกขคาถานะครับเดี๋ยวเราสวดพร้อมกันไปนะครับเดี๋ยวผมหันธรรมยังนำก่อน หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาถาโยพนามะเส สัพพปาปัสสะอะการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลัสสูปสัมปดา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยดปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปติติฆา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวดันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นะหิปปชิโตปรูปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย สามโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโดอนุปคาโต การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย